สวัสดีครับ ผม Ball Sarawut ปิ่นเพชรครับ brand ambassador ของบริษัท Diageo Moët Hennessy Thailand ครับ วันนี้เป็น EP ที่ 3 ครับ ในการไขข้อข้องใจคำถามต่างๆ ของทุกท่านนะครับผมเลือกมาหนึ่งคำถามครับ เป็นคำถามที่ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา สักประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะค่อนข้างที่จะยาวพูดง่ายๆแล้วก็อาจจะมีการตัด 2 ช่วงของคำถามครับ แบ่งเป็น 2 คลิป เลยนะครับโอเคคำถามของคุณธวัชชัยครับคุณธวัชชัยถามไว้ว่า อยากทราบการแยกสีออกจากน้ำทำให้เครื่องดื่มนั้นใส นะครับ ทำอย่างไรใช่ไหมครับ และคุณธวัชชัยช่วงที่2ด้วยคุณธวัชชัยบอกว่าการนำเอานมหรือเอาน้ำกะทิแล้วมาโดนความเปรี้ยวเนี่ยนะครับ ทำให้เครื่องดื่มนั้นรสชาติเปลี่ยนนะครับโอเคผมจะ อธิบายก่อนว่าคุณธวัชชัยถามถึงอะไร คุณธวัชชัยถามถึงการทำ เครื่องดื่มที่ชื่อว่า Milk Punch นะครับโอเคนี่คืออีกหนึ่งส่วนที่ผมอาจจะต้องค่อยๆอธิบายทุกท่านนะครับคือเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Milk Punch นั่นเองนะครับ Milk Punch คืออะไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับอย่างแรกเลยผมจะขอตอบ ช่วงแรกก่อนนะครับนั่นคือการ แยกสีออกจากน้ำนะครับแล้วก็ทำให้มันใส ถ้าเป็นคำถามนี้การแยกสีออกจากน้ำแล้วทำให้เป็นมันใสเนี่ยนะครับ การแยกสีออกจากน้ำ นะครับต้องคิดก่อนว่าถ้าเราพูดถึงแบบขั้นตอนของวิทยาศาสตร์หรือขั้นตอนที่ยังเป็นต้องใช้เครื่องจักรต่างๆเนี่ยการแยกสีออกจากน้ำยกตัวอย่างง่ายๆครับ อันนี้คือน้ำสับปะรด สีเหลืองครับมีความทึบแสงถูกไหมมีความทึบแสงนะครับไม่ใสถูกไหมครับแล้วเปลี่ยน ให้เขาเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีสีเลยนะครับ ทำได้ครับ เอาแบบวิธีที่ทุกคนเห็นกันชัดๆเลยคือการนำเข้าเครื่องกลั่นนั่นเองครับ แต่ผมว่าวิธีนี้มันไกลตัวสำหรับบาร์เทนเดอร์จนเกินไปนะครับดังนั้นผมจะล้อมกรอบมาให้แคบมากขึ้นครับให้ทุกคนเข้าใจวิธีการทำให้เครื่องดื่มใส นะครับแต่ยัง หลงเหลือสีอยู่นะครับผมซึ่งเทคนิคนี้เขาเรียกกันว่าเทคนิค Clarification นั่นเองนะครับเทคนิค Clarification เนี่ยก็มี อีกหลายวิธีครับที่จะทำให้เครื่องดื่มนั้นใสเทคนิค Clarification คืออะไรครับคือการแยกเอา วัตถุต่างๆตะกอนต่างๆที่มีอยู่ในเครื่องดื่มครับ ออกมาครับ ง่ายๆเลยนี่ครับน้ำสับปะรดมันจะมีแบบ เศษเนื้อเศษตะกอนต่างๆเนี่ยแหละครับผมนำเอา น้ำสับปะรดที่มี สีเหลืองนะครับมีความทึบแสงเห็นไหมฮะ และ ผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่า Clarification ออกมาให้กลายเป็นแบบนี้ฮะ ใส นะครับแล้วก็ไม่มีวัตถุอะไรแล้วนะครับสังเกตว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีความโปร่งแสงแสงผ่านได้และเห็นต่างๆมากมายถ้าเกิดสิ่งต่างๆมากมายถ้าเราใส่ลงไปในแก้วเราจะเห็นนะครับนี่คือเทคนิคที่เรียกว่า Clarification นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปครับว่าเทคนิค Clarification เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้เหตุผลหลักๆที่ ทำไมถึงต้องทำการ clarify ล่ะ บางคนอาจจะมีความคิดว่าก็ทำเครื่องดื่มปกติทำไมคุณต้องทำการ clarify ล่ะนะครับ สิ่งแรกเลยครับการ clarify นั้นมีประโยชน์นั่นก็คือในเรื่องของหน้าตาอย่างแรกเลยนะครับสีสันนะครับคือ drink บางตัวครับอาจจะต้องการความใส ถ้าใสแล้วเนี่ยมันอาจจะดูสวยกว่าดูน่าดื่มมากกว่าถูกไหมครับ มันพูดถึงappearance นั่นเองนะครับอย่างที่สองครับ มันง่ายต่อการ บรรจุกระป๋องหรือบรรจุขวดแล้วก็มีการเติมคาร์บอเนตเข้าไปครับนะครับการเติมคาร์บอเนตเข้าไปเนี่ยนะครับจะง่าย กับเครื่องดื่มที่มีความใสเครื่องดื่มที่ไม่มี วัตถุต่างๆที่อยู่ในตัวเครื่องดื่มทำได้ง่ายกว่านะครับนั้นมันคือเทรนด์ของ RTD drink แหละนะครับสังเกตได้ไหมว่า ส่วนใหญ่แล้วเครื่องดื่มที่มันมีความซ่าเนี่ยซ่าจัดๆเลยนะจะมีความใสมีความโปร่งแสงครับนะครับ ในส่วนสุดท้ายครับเราพูดกันถึงเรื่องของ texture ของเครื่องดื่มครับ มันอาจจะทำให้ texture ของเครื่องดื่มนั้น มีความละมุนมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น Bloody Mary ครับหรือว่า Tomato Juice นะครับถ้าเกิดว่าคุณนำเอาน้ำมะเขือเทศนั้นผ่านการ clarify ครับก็จะทำให้Bloody Mary นั้นก็มี texture ที่แตกต่างออกไปครับมี ความเบาบางความ smooth มากขึ้นนะครับซึ่งก็อาจจะถูกใจสำหรับใครบางคนนั่นเองนะครับนี่คือ สาเหตุคร่าวๆครับที่ทำไมถึงมีการ clarify ขึ้นมานะครับผมอีกสาเหตุสุดท้ายครับนั่นคือการยืดระยะนั่นเองครับ หรือว่า shelf life ของเครื่องดื่มนั้นเนี่ยอยากให้ shelf life ของเครื่องดื่มนั้นอยู่ยาวไปเรื่อยๆครับซึ่งเหตุผลเนี้ยนะครับผมจะนำมาพูด ให้เข้ากับคำถามที่คุณธวัชชัยถามในเรื่องของการนำ นมใส่เข้าไปนั่นเองนะครับผมโอเค จากคำถามครับผมคาดออกมาว่าคุณธวัชชัยถามถึงเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Milk Punch นะครับผม Milk Punch ครับถือว่าเป็น Vintage Classic Cocktail ที่มีอายุอานามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวเช่นเดียวกันนะครับผม ตามประวัติของเขาเนี่ยนะครับเขาถูกค้นพบหรือว่ามีการประดิษฐ์หรือว่ามีการคิดค้นขึ้นมาช่วงประมาณ ปลายปี 1600 นะครับผมคศนะคริสตศักราชช่วงประมาณ 1600 นะครับแล้วก็โด่งดังมากๆในช่วงต้นปีต้นคริสตศักราช 1700 นะครับแล้วก็ ได้รับความนิยมมาเรื่อยๆ จนถึง 1,800 แล้วก็เงียบหายไปนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบาร์เทนเดอร์เริ่มนำเอา Milk Punch กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่ง ถ้าเราพูดถึง Milk Punch นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มประเภทเขาเรียกว่า 2 แบบด้วยกันนะครับ Milk Punch Milk Punch แบบแรกก็คือเป็นแบบที่ มีความข้นครับ มีความ สีขาวนะครับ เพราะเนื่องจากใส่นมลงไปนั่นเองนะครับ Milk Punch แบบแรกครับก็เป็น มีส่วนประกอบของสปิริตนะครับ มีliqueur เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็มีการใส่นมลงไปนะครับ แล้วก็มีการ add ในเรื่องของ spice อย่างเช่นพวก nutmeg หรือผงจันลงไปนั่นเองนะครับ สูตรแรกครับ ในสูตรแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนิยมในการทำในแบบเยอะๆครับ แล้วก็บรรจุขวดใส่เก็บไว้แล้วก็แค่เทเสิร์ฟครับให้กับลูกค้า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือนมเนี่ยมันเก็บไว้ได้ไม่นานใช่ไหมครับ จึงมีการพัฒนาสูตรขึ้นมาอีกแบบหนึ่งครับนั่นก็คือสูตรที่เรียกกันว่า Clarify Milk Punch ครับ เป็นการพัฒนาสูตรทำให้เครื่องดื่มนั้น อยู่ได้นานมากขึ้นครับ โดยการนำเอา Milk Punch ที่มีนมเนี่ยแหละครับ ไปผ่านกรรมวิธีที่เรียกกันว่า Clarification ที่ผมพูดไปเบื้องต้นครับทำให้ ใสครับ ทำให้ใสนั่นเองครับผมและบรรจุขวดแล้วก็เทเสิร์ฟเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆเป็นเครื่องดื่มตัวเดียวกันครับ แต่มีการเติมวัตถุดิบ 1 ตัวครับที่มีผลทำให้เครื่องดื่มนั้นออกมาใสนะครับ วัตถุดิบนั้นนั่นก็คือมะนาวนะครับ ในยุคสมัยก่อนอาจจะเป็นมะนาวครับ ในยุคสมัยนี้อาจจะมีการใช้ acid หรือว่าวัตถุที่มีที่แทนความเปรี้ยวอีกหลาย ๆ แบบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยกในเรื่องของมะนาวมาพูดแล้วกันทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นครับ เอ๊ะแล้วทำยังไงนะครับ ง่าย ๆ เลยครับ ต้องคิดอย่างนี้ก่อนครับ ผมขอพาทุกคนไปอยู่ใน part ของฝั่งวิทยาศาสตร์ก่อนดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วครับ เมื่อนมเนาะนะครับนมมีโปรตีนใช่ไหมครับ แล้วก็พอมาเจอ น้ำมะนาวที่มีความเปรี้ยวนะครับ ถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่า คุณก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเมื่อนมเจอความเปรี้ยวครับ เขาจะเกาะกันเป็นลิ่มนะครับ จะดูเหมือนนมบูดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้บูดเพราะว่าเนื่องจากมีการเติมมะนาวเข้าไปครับ เมื่อโปรตีนที่อยู่ในนมเนี่ยครับมาเจอกรดของมะนาวครับ จึงเกิดการ เกาะตัวกันเกิดขึ้นครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงการเอามะนาวใส่ลงไปในนมเนี่ยนะครับ แล้วมีการทำปฏิกิริยากับโปรตีนเนี่ยนะครับ ตามภาษา วิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการ curing นะครับ การ curing เป็นยังไงนะครับ การ curing เนี่ยมันคือการนำเอาความเปรี้ยวทำให้เกิดปฏิกิริยากับโปรตีนที่อยู่ข้างในของต่างๆนะครับให้นึกถึงกุ้งครับ กุ้งพอโดนน้ำมะนาวครับ สุก สุกในที่นี้คือเปลี่ยนสีเป็นสีส้มถูกไหมครับ นี่คือเทคนิคการ curing นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเทคนิคของเชฟครับ หลังจากที่ โปรตีนเจอกับความเปรี้ยวนะครับผมก็จะเปลี่ยนรูปร่างเกาะกันเป็น ก้อนๆใช่ไหมครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่า curdling นั่นเองนะครับ หรือว่าการเกาะกันเป็นก้อนๆนั่นเองนะครับผมเมื่อ นมครับเกาะกันเป็นก้อนๆครับเขาก็ จะ เขาจะมากันแค่เป็นของแข็งเนาะ แล้วเขาจะเหลือของเหลวไว้ครับซึ่งของเหลวนั้นจะมีความใส แต่แน่นอนครับ วิธีนี้เนี่ยอาจจะต้อง ทิ้งไว้สัก1คืนหรือ2คืนนะครับเสร็จแล้วครับ ก็นำมากรองครับกรองนี้คือกรองไอ้เจ้าตัวไอ้ curdling เนี่ยออกไปครับ โดยใช้วิธีการกรองที่โอเคละคุณอาจจะใช้ ผ้ากรองหรือว่าที่กรองที่ตาแบบทีทีมากๆเลยเอาแบบที่เห็นกันได้ชัดแล้วหาง่ายๆจริงๆเลยนะครับนั่นก็คือ coffee filter นั่นเองครับ coffee filter ครับนำมากรองครับแต่ว่ามันจะมีขนาดเล็กนิดนึงคุณอาจจะต้องค่อยๆทยอยทำนะครับก็ปล่อยให้เขาหยดลงมาครับก็จะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมซึ่ง แน่นอนครับ มันก็จะออกมาใสเลยฮะ มันจะออกมาใสเลยนะครับมันก็คืออีกเวอร์ชันหนึ่งของ Milk Punch นั่นเองครับแต่ว่าจะมีรสชาตินั่นคือรสชาติแอบเปรี้ยวขึ้นมานั่นเองเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า Milk Punch ที่ใส่นมตอนแรกเนี่ยไม่มีการเติมมะนาวใช่ไหมครับทีนี้พอมีการเติมมะนาวเนี่ยนะครับก็จะมีความเปรี้ยวแบบที่คุณธวัชชัยถามเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดไม่ต้องเติมมะนาวไม่ต้องใส่มะนาวทำได้ไหม จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ผมอธิบายไปเนาะว่าการนำเอามะนาวมาใส่ในนมเนี่ยมันคือหนึ่งเทคนิคในการ clarification นะครับผมและเทคนิคการ clarification เนี่ยมันมีอีกหลายแบบครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้วัตถุไหนในการทำนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการทำ Clarify Milk Punch ครับมันคือหนึ่งวิธีการนะครับในการ clarification ถูกเรียกว่า Milk Wash นั่นคือการถ้าเกิดเครื่องดื่มไหนก็ตามครับที่มีนมเนี่ยครับคุณเติมมะนาวลงไปครับแล้วคุณกรองเนี่ยคุณก็จะได้เครื่องดื่มที่ใส นะครับและเป็นหนึ่งเทคนิคของการ clarify นั่นเอง นะครับแต่มันก็จะมีความเปรี้ยวดังนั้นครับ ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเรื่องของว่าการ clarification เนี่ยนะครับมีกี่แบบนะครับแต่ต้องแอบบอกก่อนนะว่าผมจะไม่บอกแบบละเอียดเนาะอยากให้ทุกคนไปต่อยอดกันเองแล้วก็ด้วยเวลาของคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับดังนั้นผมจะเลือกในเทคนิคที่มันใกล้ตัวบาร์เทนเดอร์สามารถทำได้ที่บ้านหรือทำได้ที่บาร์ได้นะครับโดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องไป หาเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับมาทำโอเคสำหรับวันนี้ครับผม ค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนน่าจะรู้จักการ clarification นะครับแล้วรู้จัก Milk Punch รู้จัก Clarify Milk Punch มากขึ้นนะครับเนาะนะครับใครนะครับที่ฟังผมแล้วเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจเพราะเนื่องจากผมก็จะบอกแบบ คร่าวๆนะครับสามารถเข้าไปดูใน เว็บไซต์ครับ diageobaracademy.com ครับ พิมพ์ search ไปว่า clarification cocktail ครับ นะครับคุณก็จะเจอเทคนิคการ ทำ Clarify Milk Punch ครับ ออกมานั่นเองนะครับผมโอเคสามารถเข้าไปแวะเวียนเยี่ยมชมแล้วก็อย่าลืมครับ Register นะครับผม เพราะคุณจะได้รับข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเทคนิคการ Clarification นั้นมีวิธีไหนบ้างนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ